เคยได้ยินไหม ว่าห้ามชี้ขึ้นฟ้าในป่ากลางคืน แต่ถ้าคุณเผลอทำละ ใครกันแน่ที่จะชี้กลับมา คืนหนึ่ง กลุ่มคนเข้าไปในป่าลึกลับพร้อมคบเพลิงที่ไม่มีวันดับ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าแสงนั้นกำลังเรียกบางสิ่งที่ไม่ใช่คน แค่ชี้มือขึ้นเพียงครั้งเดียว กลับปลุกความตายที่ซ่อนอยู่มานับร้อยปี และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเงยหน้ามองฟ้า มีเกลย ป่าทางเหนือในคืนเดือนดับเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง อากาศเย็นจนไอขาวลอยออกจากปากทุกครั้งที่หายใจ เสียงจิ้งหรีดแผ่วลงเหลือเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ต้นไม้สูงชะลูดเหมือนเฝ้ามองอยู่จากเบื้องบน อย่าชี้สูงเกินไปนะพ่อหลวงเตือนเสียงหนัก ในป่านี้ของบางอย่างไม่ชอบให้ใครชี้ แต่ดนัยหัวเราะขำคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก เขาชูไฟฉายขึ้นสูงส่องไปบนยอดไม้ แสงสะท้อนกลับมาเป็นดวงตาคู่หนึ่ง กลมโตสีเหลืองอำพันจ้องลงมาจากข้างบน เสียงเหมือนลมหายใจดังแผ่วใกล้หูทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างตัว กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นคาวเหล็กแผ่ซ่านในอากาศ ไฟฉายกระพริบวูบดับไปชั่ววินาที เมื่อแสงกลับมาอีกครั้งดวงตานั้นหายไป แต่กลับมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่หลังต้นไม้ ยาวสูงกว่าคนทั่วไปแขนห้อยถึงพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบพวกเขา พื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวใต้เท้า ดนัยพยายามกลืนน้ำลายแต่คอแห้งผาก เสียงกระซิบดังขึ้นจากความมืดอย่าชี้สูง เขาหันขวับไปทางเสียงเห็นเงาดำคลานอยู่บนต้นไม้ เล็บยาวขูดเปลือกไม้เป็นทางยาวเสียงแหลมเสียดหู ไฟฉายหล่นจากมือกลิ้งลงพื้นจนแสงสาดไปที่ใบหน้าในเงา ใบหน้านั้นไม่มีตามีเพียงรอยยิ้มกว้างจนถึงหู ร่างนั้นก้าวออกมาอย่างช้าๆ ทุกก้าวดังกรอบกรอบเหมือนกระดูกหักในแต่ละย่าง อากาศเย็นลงจนเห็นไอหมอกล้อมรอบตัวมันดนัยขยับถอยแต่ขาหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับดิน เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเจ้าชี้ข้าทำไม ลมหายใจของมันอุ่นร้อนแต่ต้นคอ เงาของมันทาบทับร่างของดนัยจนมิด และในวินาทีนั้นเขาเพิ่งเห็นบางสิ่งอยู่บนยอดไม้เหนือหัว เงาที่อยู่บนยอดไม้ขยับช้าๆ ราวกับงูยักษ์ที่มีแขนและขา ร่างนั้นพันรอบลำต้นเหมือนกำลังโอบต้นไม้ไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ดนัยแทบหยุดหายใจ คือมันมีหน้าหลายหน้า เรียงซ้อนกันตามลำตัว แต่ละหน้าขยับปากพูดพร้อมกันในเสียงเดียว อย่าชี้สูงเกินไป เสียงนั้นสะท้อนในหูเหมือนถูกกระซิบจากทุกทิศทาง ใบไม้บนพื้นเริ่มหมุนวนรอบเท้าของเขา เหมือนมีแรงดูดจากใต้ดิน ดนัยพยายามก้าวถอย แต่ขาของเขาจมลงไปในโคลนเหนียว กลิ่นเน่าของใบไม้ผสมกลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟจากคบเพลิงของพ่อหลวงสั่นระริก เงาของสิ่งนั้นยืดยาวไปตามพื้น จนมาถึงตรงหน้า เสียงเล็บของมันลากบนดินเป็นรอยยาว เหมือนกำลังเขียนอักษรบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เฮ้ยดนัยเสียงเพื่อนชื่อสกลตะโกนจากด้านหลัง แต่พอหันไปดนัยกลับเห็นเพื่อนยืนนิ่ง ตาเบิกกว้างเหมือนเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเขา ปากของสกลขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาเลยดนัยหันกลับไปทันที สิ่งที่อยู่ตรงหน้ายื่นหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากสัตว์เก่า ผิวของมันแห้งแตกเหมือนเปลือกไม้ แต่เมื่อมองดีๆกลับเห็นเหมือนเส้นเลือดสีดำเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิว มันก้มต่ำลง จนดวงตาที่ไม่มีลูกตาเหลือเพียงเบ้าดำๆ อยู่ในระดับเดียวกับใบหน้าของเขา เสียงหัวเราะดังเบาๆจากในคอของมัน เจ้าชี้ข้า ข้าก็จะชี้คืน ทันใดนั้นนิ้วของมันยาวออก ข้อต่อโค้งงอผิดรูปเสียงกระดูกดังกรอบแกรบ มันยกมือขึ้นชี้ไปบนท้องฟ้าเหนือศีรษะของดนัย แสงบางอย่างแหวกก้อนเมฆออกมา ไม่ใช่แสงดาว ไม่ใช่แสงจันทร์ แต่เป็นแสงสีแดงเข้มเหมือนเลือดที่เดือดพล่าน อากาศรอบตัวร้อนขึ้นทันตา เสียงร้องของสัตว์กลางคืนเงียบหาย แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนถูกดูดออกจากปอดดนัยพยายามขยับตัวหนี แต่โคลนที่ขาจับแน่นเหมือนมือของคนตาย รัดไว้ไม่ให้เขาขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง หลายเสียงประสานกันจนฟังแทบไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร พ่อหลวงพยายามท่องคาถา แต่เสียงนั้นกลับกลืนคำพูดทั้งหมด ไฟจากคบเพลิงของเขาดับไปในพริบตา เหลือเพียงแสงสีแดงจากฟ้าส่องลงมาเหนือหัวของดนัย เงาร่างบนยอดไม้เริ่มขยับอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนกำลังปีนลงมา แต่ละหน้าแย้มยิ้มกว้าง บางหน้าเริ่มร้องไห้ น้ำตาของมันหยดลงบนใบไม้ ทันทีที่หยดโดนพื้นใบไม้นั้นไม่เป็นเถ้าถ่าน เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังใกล้เข้ามา แต่ละก้าวทำให้พื้นสั่น ราวกับมีของหนักมือหมากำลังเหยียบลงบนดิน เมื่อมันลงถึงพื้นเงาของมันปกคลุมทุกอย่างรอบตัว ต้นไม้เริ่มบิดงอเหมือนกำลังหลบสิ่งนั้น กลับไป พ่อหลวงตะโกน แต่ดนัยไม่ได้ยินเสียงใดๆอีก เขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงในอก เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นจังหวะเดียวกับเสียงของสิ่งนั้น ตุบ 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 มือของมันแตะที่หัวไหล่เขา ผิวเย็นจนชาราวกับน้ำแข็ง แล้วมันค่อยๆชี้นิ้วลงมาที่หน้าอกของดนัย ทันใดนั้นดนัยรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ภาพรอบตัวสั่นไหวเหมือนโลกกำลังหมุน พ่อหลวงโยนผงขมิ้นลงพื้น ควันขาวลอยขึ้นทันที แสงสีแดงเริ่มจางหาย เสียงของสิ่งนั้นแผ่วลงแต่ยังไม่หายไป มันมองดนัยนิ่งๆก่อนจะพูดอีกครั้ง อย่าชี้สูง เพราะเจ้าจะถูกชี้ตอบ ร่างของมันค่อยๆละลายกลับเข้าสู่ความมืด แต่ดนัยยังยืนนิ่งหายใจถี่ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แสงไฟจากคบเพลิงส่องให้เห็นเหงื่อเย็นทั่วหน้า และเลือดซึมออกมาจากรอยนิ้วบนหัวไหล่ นี้พ่อหลวงคว้าแขนเขา ดนัยสะดุ้งเหมือนตื่นจากฝันร้าย ทั้งสองวิ่งฝ่าป่ามืดโดยไม่เหลียวหลัง เสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างดังตามหลังมาเรื่อยๆ เหมือนกำลังไล่ตอน ระหว่างที่วิ่งดนัยเหลือบไปเห็นเงาเคลื่อนไหวบนยอดไม้ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เงาเดียว มีหลายเงา หลายร่าง ดวงตาเหลืองนับสิบคู่จ้องลงมาพร้อมกัน บางคู่ลอยต่ำลงจนเห็นได้ชัด แต่พ่อหลวงดึงแขนไว้แน่น อย่ามอง อย่ามองขึ้น เสียงแหลมแสบแก้วหูดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงกรีดร้องจากร้อยปากพันคอ ต้นไม้สั่นสะเทือนใบไม้ปลิวกระจาย ไฟจากคบเพลิงดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างกลายเป็นความมืดสนิท ในความมืดนั้นดนัยได้ยินเสียงกระซิบชัดเจน เจ้าชี้สูง เจ้าจึงต้องมองต่ำ มือบางอย่างจับข้อเท้าเขาแน่น แรงดึงมหาศาลฉุดให้เขาล้มลง หน้ากระแทกพื้นดินเย็นเฉียบ พอเงยหน้าขึ้นเขาเห็นบางอย่างตรงหน้า หลุมดินขนาดใหญ่เปิดออก มีแสงแดงเรืองอยู่ข้างใน เหมือนช่องว่างที่นำไปสู่ที่ลึกกว่าความตาย ร่างของสิ่งนั้นปรากฏอีกครั้ง คราวนี้มันไม่มีขา แต่มีเถาวัลย์จำนวนมากพันรอบตัวแทน ข้ามาเพื่อเตือน เสียงมันต่ำลึกจนพื้นสั่น มนุษย์ชี้ขึ้นสู่ฟ้าแต่ลืมมองดินที่เหยียบอยู่ เถาวัลย์ของมันเลื้อยเข้ามาหาดใน เย็นเยียบจนชา และเมื่อสัมผัสถึงแขนเขาเส้นเลือดเริ่มดำคล้ำขึ้นทีละน้อย สกลพยายามเข้าช่วย เขาคว้ามีดพร้าฟันเถาวัลย์นั้น แต่ทันทีที่คมมีดโดนมันกลับดีดแรงจนมีดกระเด็น เสียงหัวเราะของสิ่งนั้นดังสะท้อนทั่วป่า อีกคนก็ชี้ข้า เถาวัลย์อีกเส้นพุ่งเข้าใส่สกล รัดรอบคอแน่น เขาข่วนคอสุดแรงแต่ไม่มีเสียงร้อง เพียงแค่เสียงขลุกขลักในลำคอ ดวงตาเขาเบิกกว้างก่อนจะนิ่งไป ร่างของเขาค่อยๆถูกลากเข้าไปในหลุม ดนัยร้องออกมาสุดเสียง พ่อหลวงท่องคาถาเสียงดังขึ้น จนแสงสีทองแหวกผ่านความมืดเถาวัลย์เริ่มควันขึ้นเหมือนโดนเผา สิ่งนั้นหันมามองด้วยความโกรธ ดวงตาที่ไม่มีลูกตากลับลุกเป็นไฟ ข้าเตือนแล้ว เจ้าทั้งหลายไม่ฟัง มันเงยหน้าร่างยืดสูงจนเกือบถึงยอดไม้ ต้นไม้รอบๆหักโค่นจากแรงสั่นสะเทือน พ่อหลวงคว้าขนาดในวิ่งหนีออกจากแนวป่า แสงทองเริ่มจางลงแต่แสงแดงยังส่องตาม เสียงหัวเราะของสิ่งนั้นดังก้องจนถึงทางออกของป่า ต่อให้เจ้าหนี ฟ้ายังอยู่สูง และข้ายังอยู่ใต้เท้าดนัยหันมามองอีกครั้ง เขาเห็นเพียงป่ามืดสนิท แต่ในความมืดนั้นมีแสงเล็กๆส่องขึ้นจากพื้นดิน เป็นแสงสีแดงที่กระพริบเหมือนดวงตา หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง รอยนิ้วบนหัวไหล่แสบร้อนขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในลมหายใจสุดท้ายของคืน เจ้าชี้สูง ข้าจะชี้ต่ำ และเราจะพบกันตรงกลาง เสียงนั้นค่อยๆจางลง แต่ลมหายใจของป่ายังคงดังอยู่ พร้อมกับเสียงบางอย่างที่คลานอยู่ใต้พื้นดิน ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และในเงามืดเบื้องหน้าดนัยเห็นบางสิ่งกำลังขยับช้าๆจากใต้ดิน พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงเหมือนรากไม้แตกดังกรอบกรอบจากใต้เท้า กลิ่นดินชื้นคละคลุ้งผสมกลิ่นเน่าเหมือนสัตว์ตายฝังไว้หลายปี ดนัยมองเห็นเศษดินขยับขึ้นเป็นคลื่นเล็กๆ คลื่นนั้นค่อยๆเคลื่อนมาทางเขา พร้อมเสียงหายใจแผ่วต่ำเหมือนมีคนซ่อนอยู่ใต้พื้น เขาก้าวถอย แต่ทันทีที่ขยับ บางอย่างเย็นเฉียบโผล่ขึ้นมาคว้าข้อเท้า แรงดึงมหาศาลกระชากเขาล้มลงอีกครั้ง ใบหน้าแนบกับพื้นดินเย็นจนชา กลิ่นคาวเลือดลอยเข้าจมูก เมื่อเงยขึ้นอีกทีเขาเห็นมือหลายมือโผล่ขึ้นมาจากดินรอบตัว มือเหล่านั้นซีดเหมือนกระดูก แต่กลับเคลื่อนไหวราวกับยังมีชีวิต พ่อหลวงชูตะกรุดขึ้นเหนือหัว เสียงสวดดังออกมาจากลำคออย่างรวดเร็ว ควันสีขาวพุ่งออกจากตะกรุด มือที่โผล่ขึ้นมาจากดินหดกลับไปอย่างช้าๆ แต่ไม่หมด บางมือยังยึดข้อเท้าดนัยไว้แน่น นิ้วเย็นเหมือนเหล็กจับแน่นขึ้นเรื่อยๆ อย่าไปมองมัน ก้มหน้าไว้ พ่อหลวงตะโกน แต่ดนัยเผลอเงยขึ้นมองโดยสัญชาตญาณ และสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นทำให้เขาแทบลืมหายใจ จากเงาของต้นไม้ใหญ่ ร่างสูงโปร่งปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม ร่างของมันแตกออกเป็นเงาหลายเงา แต่ละเงามีหัวที่แตกต่างกัน บางหัวไม่มีหน้า บางหัวมีแต่ปาก และปากนั้นขยับช้าๆเป็นคำเดิม อย่าชี้สูง ดนัยสะอื้นออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ต้นไม้ดูยืดยาวขึ้น เงาเคลื่อนไหวโดยไม่มีต้นกำเนิด ทุกอย่างดูเหมือนฝันที่บิดผิดรูป แต่อากาศเย็นจัดเกินไปสำหรับความฝัน พ่อหลวงเดินเข้ามาขวางหน้า เขาเอามีดไม้ศักดิ์สิทธิ์กรีดลงบนฝ่ามือ เลือดหยดลงพื้นดิน แล้วสวดคาถาเสียงดัง ทันใดนั้นเสียงร้องของสิ่งที่อยู่ใต้ดินดังระเบิดขึ้น ดินรอบข้างสั่นเหมือนกำลังเดือด มือซีดๆที่จับข้อเท้าดนัยอยู่เริ่มสลายกลายเป็นฝุ่น แต่สิ่งที่ตามมานั้นกลับน่ากลัวกว่าเดิม ดินที่แตกออกเริ่มเผยให้เห็นรูใหญ่ ลึกจนมองไม่เห็นก้น ในรูนั้นมีเงาร่างหลายร่างตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ละร่างเหมือนคน แต่ดวงตาไม่มีตาขาวมีเพียงสีดำสนิท ปากฉีกยาวจนถึงแก้ม พวกมันกรีดร้องเสียงแสบหู พ่อหลวงชี้ตะกรุดไปยังรูนั้น กลับไป กลับไปที่ของเจ้า แต่เสียงสวดของเขาเริ่มแผ่ว เหมือนมีลมเย็นมาดูดคำออกจากปาก ร่างของเขาสั่น ขาเริ่มอ่อนแรง ดนัยพยายามช่วย เขาคว้ามือพ่อหลวงไว้ แต่ทันทีที่มือของทั้งสองสัมผัสกัน ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป ป่าทั้งหมดหายไปในพริบตา รอบตัวกลายเป็นที่โล่ง เต็มไปด้วยหมอกขาว เสียงหัวใจของดนัยดังในความเงียบ ข้างหน้าเขาเห็นเงาของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างไปไม่ถึงสิบเก้า เธอสวมชุดขาวเก่าๆขาดรุ่ย ผมยาวปิดหน้า และในมือถือคบเพลิงที่ยังติดไฟ เธอยกมือขึ้นช้าๆชี้ขึ้นฟ้า อย่าชี้สูง เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ใช่มนุษย์ แต่กลับก้องอยู่ในหัวของดนัยอย่างชัดเจน เขาก้าวถอย แต่ทุกก้าวกลับทำให้ระยะระหว่างเขากับเด็กหญิงสั้นลง จนเขาเห็นใบหน้าใต้เส้นผม ไม่มีตาไม่มีจมูก มีแต่รูดำลึกสองรูตรงตำแหน่งตา ภายในรูนั้นเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ เด็กหญิงยกคบเพลิงขึ้น ไฟในมือลุกแรงจนสว่างทั่วบริเวณ และในแสงนั้นดนัยเห็นเงานับสิบรายล้อมรอบตัว พวกมันยืนนิ่ง ทุกตัวมีแผลบนใบหน้าเป็นรอยนิ้วชี้ บางคนไม่มีศีรษะ แต่ยังคงยืนหันหน้ามาทางเขา พวกเจ้าชี้ข้า เสียงหลายเสียงดังพร้อมกัน พวกเจ้าลืมขอบเขตของฟ้าและดิน ดนัยกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขากลับหายไปในความว่าง มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆที่ดังสะท้อนจากทุกทิศทาง ไฟจากคบเพลิงเริ่มดับลงทีละน้อย หมอกขาวกลายเป็นสีเทาเข้ม อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ไอเย็นจับผิวจนเจ็บเหมือนโดนเข็มแทง มือของเด็กหญิงยื่นเข้ามาแตะที่หน้าอกของดนัย ทันใดนั้นเขาเห็นภาพซ้อนในหัว เขาเห็นชายคนหนึ่งในอดีต เดินเข้าป่ากับคบเพลิงในมือ เดินขึ้นเนินสูง จนเจอเงาสูงใหญ่ยืนอยู่บนยอดไม้ ชายคนนั้นยกมือชี้ขึ้นไป จากนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นป่า ทุกอย่างดับวูบ ภาพตัดกลับมาปัจจุบัน เด็กหญิงยังยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าคือผู้สืบ เจ้าได้ชี้อีกครั้ง รอยนิ้วบนหัวไหล่ของดนัยลุกเป็นไฟ แสงสีแดงพุ่งออกจากแผล พ่อหลวงพยายามเข้ามาขวางแต่ถูกแรงบางอย่างผลักกระเด็น เจ้าต้องแทนที่ เสียงนั้นกระซิบเบาๆ เงาทั้งหมดเริ่มรวมเข้าหาดนัย พวกมันซึมเข้าไปในร่างของเขาทีละนิด เขากรีดร้องจนเสียงแหบ ความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ผิวของเขาเริ่มแตกเหมือนเปลือกไม้ เส้นเลือดดำเริ่มโผล่ขึ้นทั่วแขน พ่อหลวงตะโกนชื่อเขา แต่เสียงเหมือนดังมาจากที่ไกลมาก ดนัยเห็นมือของตัวเองเปลี่ยนสี กลายเป็นสีเทาเข้ม นิ้วเริ่มยาวขึ้นผิดรูป ร่างของเขาสูงขึ้น จนศีรษะเกือบแตะยอดไม้ อย่าชี้สูง เสียงในหัวพูดอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นคือเสียงของเขาเอง เขาพยายามร้อง แต่ริมฝีปากกลับขยับเองโดยไม่อาจควบคุม ข้า คือผู้ถูกชี้ ฟ้าผ่าลงกลางป่า แสงสว่างแวบเดียวเผยให้เห็นร่างของดนัย สูงผิดมนุษย์แขนขาเหยียดยาว รอยยิ้มบนหน้าแผ่กว้างจนหน้าขนลุก พ่อหลวงทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาถูกเลือก เหมือนคนก่อนหน้า เสียงของพ่อหลวงสั่น เขากลายเป็นเงาผู้ถูกชี้แล้ว แสงฟ้าแลบดับลง ทุกอย่างกลับสู่ความมืดอีกครั้ง เสียงจิ้งหรีดเริ่มกลับมา เสียงลมพัดแผ่วเบา แต่ในเงามืดของยอดไม้ มีเงาหนึ่งยืนอยู่ ร่างสูงใหญ่ดวงตาเรืองแสงสีแดง มันชูนิ้วขึ้นช้าๆ ชี้ขึ้นไปบนฟ้า และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นทั่วป่า อย่าชี้สูงเกินไป พ่อหลวงเดินโซเซออกจากป่า หัวใจยังเต้นแรง เขาหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ยอดไม้ทั้งหมดดูเหมือนจะขยับ เหมือนมีใครหลายคนซ่อนอยู่บนนั้น และในหมอกจางๆ เขาเห็นเงาของดนัยยืนอยู่กลางป่า ดวงตาเปล่งแสงแดงจ้องตรงมาทางเขา พ่อหลวงหลับตาแน่น เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง อย่าชี้สูง และอย่ากลับมา เขารีบเดินออกจากป่าโดยไม่หันหลังกลับ แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เขายังได้ยินเสียงนั้นแผ่วๆ เสียงของใครบางคน เสียงของสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ อย่าชี้สูง คืนต่อมา ไฟจากยอดเขายังลุกอยู่ไกลๆ เป็นแสงแดงเรืองไม่ดับ และทุกคนในหมู่บ้าน ต่างรู้ว่าไม่มีใครกล้าเดินเข้าป่าอีกเลย เพราะเมื่อใดที่มีคนชี้ขึ้นฟ้าในยามค่ำ เงาสูงบนยอดไม้จะชี้ตอบกลับลงมาเสมอ เสียงลมยามเช้าพัดผ่านยอดไม้เบาๆ กลิ่นไอหมอกยังลอยคลุ้งทั่วหุบเขา แต่ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่านั้น ทุกคนต่างปิดประตูแน่น ไม่มีใครกล้าออกมานอกบ้าน แม้แต่เสียงไก่ขันยังเงียบลงอย่างผิดปกติ พ่อหลวงนั่งนิ่งอยู่หน้าเรือน ในมือกำตะกรุดจนแน่น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อคืนเขาแทบไม่หลับตา เสียงกระซิบในป่ายังคงตามมาในฝัน อย่าชี้สูง อย่าชี้สูง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินมาหา ชื่อว่าเวหา ลูกชายของสกลที่หายไปเมื่อคืนกับดนัย เขามองหน้าพ่อหลวงอย่างสับสน พ่อหลวง พ่อข้าไปไหนทำไมยังไม่กลับมา พ่อหลวงนิ่งไป ลมหายใจติดขัด เขาพยายามพูดแต่เสียงกลับสั่น ลูก อย่าเข้าไปในป่า แต่ข้าต้องไปหาเขา เวหาพูดเสียงแข็ง เมื่อคืนข้าได้ยินเสียงเขาเรียกจากบนเขา พ่อหลวงหันขวับ สีหน้าเขาเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นซีดขาว อย่าได้ตอบเสียงนั้น ไม่ว่าเจ้าจะได้ยินอะไรอย่าเดินตามไป แต่เวหากลับไม่ฟัง ในแววตาเขาเต็มไปด้วยความดื้อดึงและความรักต่อบิดา พอถึงตอนค่ำ เวหาก็แอบออกจากบ้าน ถือไฟฉายและมีดพร้าเล่มเล็ก เส้นทางเข้าสู่ป่าเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงนก มีเพียงเสียงฝีเท้าของเขากระทบดินเบาๆ ไอเย็นเริ่มลอยขึ้นจากพื้น ละอองหมอกเกาะตามแขนขา เขาเดินไปเรื่อยๆตามเสียงที่เหมือนเรียกจากลึกในป่า เวหา เวหา เสียงนั้นเหมือนเสียงของพ่อ แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง น้ำเสียงเรียบจนขนลุก เหมือนคนพูดไม่มีลมหายใจ เขาเร่งฝีเท้า จนมาถึงลำธารเล็กๆที่เต็มไปด้วยหมอก แสงไฟฉายสะท้อนน้ำเป็นสีแดงเข้ม เขาก้มดูแล้วสะดุ้งถอย น้ำในลำธารไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นเลือด ไหลเอื่อยๆเหมือนเพิ่งออกมาจากบาดแผลของผืนดิน เวหากลืนน้ำลาย หายใจถี่ เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ตาฝาด แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของลำธาร พ่อ เขาตะโกน ร่างนั้นยืนนิ่งไม่ตอบ แสงไฟฉายส่องไป แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่พ่อของเขาอีกต่อไป ผิวของร่างนั้นเทาเข้ม เต็มไปด้วยรอยแตก ตาทั้งสองข้างเรืองแสงแดงเหมือนถ่านไฟ และริมฝีปากยกขึ้นยิ้ม เวหา เจ้าชี้ข้าได้ไหมลูก เวหาถอยหลังจนลื่นล้ม หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบตัว เจ้าชี้ข้าได้ไหม เสียงนั้นไม่ได้มาจากร่างตรงหน้าเพียงร่างเดียว แต่มาจากทุกทิศทางในป่า เวหากลัวจนตัวสั่น เขาหยิบมีดพระขึ้นมาชี้ไปยังร่างตรงหน้าโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น เสียงทุกเสียงเงียบสนิท อากาศรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่ใบไม้ยังหยุดไหว ดวงตาสีแดงคู่ใหญ่บนร่างนั้นเบิกกว้าง รอยยิ้มแผ่เต็มหน้า เจ้าชี้ข้าแล้ว เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังแสบแก้วหู แรงลมหมุนวนรอบตัวเวหา หมอกขาวเปลี่ยนเป็นสีดำ ร่างของชายตรงหน้าค่อยๆบิดงอ แตกออกเป็นเงาหลายร่าง แต่ละร่างมีใบหน้าของดนัยสกลและอีกหลายคนในหมู่บ้านที่หายไป พวกมันกรีดร้องพร้อมกัน เวหาพยายามวิ่งหนี แต่พื้นดินกลับนุ่มยวบเหมือนพรมโคลน เท้าของเขาจมลงไปทีละน้อย กลิ่นเลือดแรงขึ้นจนคลื่นไส้ มือหลายมือโผล่ขึ้นมาจากพื้นอีกครั้ง จับขาไว้แน่น ลากเขาเข้าไปใกล้รูขนาดใหญ่กลางป่า เขากรีดร้องสุดเสียง ช่วยข้าด้วย แต่มีเพียงเสียงหัวเราะตอบกลับมา เงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังหลุม ร่างนั้นชี้นิ้วลงพื้น ข้าจะชี้คืน ทันใดนั้น หลุมดินแยกออกกว้าง มีเปลวไฟสีแดงลุกโชติช่วงขึ้นมา เวหาเห็นร่างคนมากมายดิ้นอยู่ในเปลวไฟนั้น แต่ละคนมีรอยนิ้วชี้อยู่บนหน้าผาก พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่ทุกเสียงกลับถูกดูดหายเข้าไปในไฟ ร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาจากหมอก ก้าวเท้าแต่ละก้าวทำให้พื้นดินสั่น เวหามองเห็นชัด นั่นคือดนัย แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาจำได้ ร่างของดนัยบิดเบี้ยวผิวคล้ายเปลือกไม้ ดวงตาเรืองสีแดง และบนหัวมีเงาเหมือนกิ่งไม้แผ่กว้าง ข้าเตือนพวกเจ้าแล้ว เสียงของดนัยต่ำและแตกพร่า อย่าชี้สูงเกินไป เถาวัลย์จำนวนมากแตกออกจากหลังของเขา เลื้อยไปรอบป่า พันต้นไม้รัดทุกอย่างแน่นจนแตกหัก เวหาพยายามคลานหนี แต่เถาวัลย์เส้นหนึ่งพันรอบเอวเขา ยกตัวเขาขึ้นกลางอากาศ ดวงตาของดนัยมองตรงมาที่เขา เจ้าชี้ข้า เจ้าก็ต้องแทนข้า เสียงคำรามดังทั่วป่า เปลวไฟแดงพุ่งขึ้นสูงจนสว่างไปทั้งหุบเขา พ่อหลวงซึ่งอยู่ในหมู่บ้านได้ยินเสียงนั้นชัดเจน เขารู้ทันทีว่าอีกคนถูกเรียกแล้ว น้ำตาไหลออกจากตาโดยไม่รู้ตัว เขาคุกเข่าลงบนพื้นสวดคาถาเสียงสั่น แต่ลมแรงจนตะเกียงในบ้านดับสนิท ในป่าเถาวัลย์รัดวะเหาแน่น เลือดไหลซึมออกจากแขน แต่เขายังพยายามพูดเสียงแผ่ว ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ เงาร่างสูงใหญ่เงียบไปชั่วครู่ จากนั้นค่อยๆเกื้อมือแตะหน้าผากของเวหา นิ้วเย็นเฉียบกรีดเป็นรอยตรงกลางหน้าผาก เลือดหยดลงพื้นดิน ทันใดนั้นดินรอบตัวเริ่มเต้นเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจยักย้ายที่เต้นอยู่ใต้โลก ตอนนี้ เจ้ารู้แล้ว ว่าการชี้สูงคือการชี้ลง เสียงนั้นดังรอบป่าอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เหลือเพียงความมืดและกลิ่นดินไหม้ รุ่งเช้า พ่อหลวงพาชาวบ้านกลุ่มเล็กๆเข้าไปตามหา พวกเขาเดินเข้าไปลึก จนถึงลำธารเลือดเมื่อคืน แต่สิ่งที่พบไม่ใช่เวหา มีเพียงรอยเท้าหลายคู่จมหายไปในโคลน และบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีเครื่องหมายคล้ายรอยนิ้วชี้ ลากยาวขึ้นไปถึงยอด พ่อหลวงยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองยอดไม้ แสงแดดส่องลอดผ่านกิ่ง แต่เขากลับเห็นเงาบางอย่างขยับอยู่บนนั้น ร่างสูงโปร่งเหมือนมนุษย์ ชี้นิ้วลงมายังเขา ลมหายใจของพ่อหลวงสะดุด เขาก้มหน้าทันที เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งข้างหู อย่าชี้สูงเกินไป คืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเวหาอีกเลย แต่บางคืน เมื่อหมอกลงหนา ผู้เฒ่าผู้แก่จะเห็นไฟสีแดงลอยอยู่บนเขา เหมือนคบเพลิงเรียงกันเป็นทาง และบางครั้ง จะมีเสียงร้องของเด็กดังแว่วลงมาพร้อมกับเสียงลม พ่อหลวงนั่งอยู่หน้าบ้าน ในมือยังคงถือสมุดบันทึกเก่า ข้างในมีรายชื่อของคนที่หายไปในป่านั้น ชื่อสุดท้ายคือเวหา แต่ในบรรทัดถัดมา เขาเห็นลายมือที่ไม่ใช่ของตนเอง เขียนว่า คนต่อไป คือผู้ชี้ มือของพ่อหลวงสั่น เขาหลุดเสียงหัวเราะเบาๆอย่างสิ้นหวัง ลมเย็นพัดวูบหนึ่ง และประตูบ้านเปิดออกเองช้าๆ ในเงามืดนั้น มีร่างสูงโปร่งยืนอยู่ เงยหน้ามองเพดาน และชี้ขึ้นไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง อย่าชี้สูงเกินไป เพราะข้ากำลังมองอยู่ หมอกหนาเข้ามาแทนที่ทุกอย่าง เงาร่างนั้นหายไป แต่บนพื้นไม้ตรงหน้าพ่อหลวง มีรอยนิ้วชี้แดงเข้มทาบไว้ เหมือนเตือนว่าไม่มีใครหนีพ้นคำต้องห้ามของป่า และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่มีใครชี้ขึ้นฟ้าในหมู่บ้าน ไฟสีแดงจะลุกขึ้นบนยอดเขา พร้อมเสียงกระซิบที่ลอยมาตามลมยาวไกลจากป่า อย่าชี้สูงเกินไป หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเงียบงันและรกร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าอีกเลย เสียงลือเรื่องคืนผีป่าตามไฟกลายเป็นเพียงตำนาน แต่ในใจของผู้รอดชีวิตทุกคน เรื่องนั้นยังไม่จางหายไป พ่อหลวงแก่ตัวลงมาก เขาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังในเรือนเก่าหลังเดิม ทุกคืนเขาจะจุดตะเกียงดวงเล็กไว้ตรงหน้าต่าง แสงนั้นไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น แต่เพื่อเตือนบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ว่าเขายังจำคำเตือนได้ดี อย่าชี้สูงเกินไป คืนหนึ่ง หมอกลงหนากว่าทุกครั้ง ลมเย็นพัดแรงจนตะเกียงสั่น พ่อหลวงเดินออกไปที่ลานหน้าบ้าน มองไปยังยอดเขาที่เคยเห็นไฟสีแดงลุกในคืนนั้น แต่คืนนี้ไม่มีแสงใดเลย มีเพียงความเงียบ เขาพนมมือ หลับตาและภาวนาให้ดวงวิญญาณทั้งหมดได้หลุดพ้น ทว่าเมื่อเปลือกตาปิดลง เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากข้างหลัง ขอบใจ ที่ไม่ชี้ข้าอีก พ่อหลวงค่อยๆลืมตา เบื้องหน้าไม่มีใคร มีเพียงลมที่พัดไหวผ่านใบไม้เบาๆ แสงตะเกียงค่อยๆดับลงอย่างสงบ เขายิ้มบางๆแล้วเอ่ยเบาๆ ข้าไม่เคยลืม และจะไม่มีใครลืม รุ่งเช้า ชาวบ้านที่กลับมาเยี่ยมหมู่บ้าน พบเพียงเรือนเก่าของพ่อหลวง ภายในเงียบสงัด มีเพียงตะกรุดวางอยู่กลางห้อง บนผนังไม้เหนือประตู มีข้อความเขียนไว้ด้วยชอล์กสีแดงจางๆ อย่าชี้สูงเกินไป เพราะฟ้าก็เฝ้ามอง และดินก็ยังจำ ตั้งแต่นั้น ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีก แต่ทุกครั้งที่หมอกหนาปกคลุมยอดเขา และมีคนเผลอเงยหน้ามองฟ้า พวกเขาจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคน มองตอบกลับมาจากใต้ดิน เสียงกระซิบแผ่วเบาจะดังขึ้นในสายลม เหมือนคำเตือนจากอดีตที่ไม่เคยตายจากไป อย่าชี้สูงเกินไป